ง่ายง่ายต่อการ service นะครับ แต่วัสดุของเขาทุกชิ้นเนี่ยคือผมต้องบอกว่า มันเขาเน้นคุณภาพ เพราะว่าตอนเบิกของใหม่เนี่ยซื้อใหม่แกะกล่องเนี่ยราคามันสูงมาก สูงกว่าคอมประกอบอีกประมาณเท่าตัวนึงเลย เพราะดู สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์สาขาศรีราชานะครับ วันนี้ มีสินค้าเข้าใหม่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเดสก์ท็อปนะครับ ยี่ห้อของ Dell นะครับ Optiplex ตัวนี้ ไซส์เล็กๆแบบนี้เลยมาพร้อม ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen สี่ นะครับ Ram แปด จิก ตัวนี้ที่เห็นเนี่ย Optiplex เก้าศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้ไซส์จะค่อนข้างเล็ก นะครับ slim แค่นี้เองนะครับ ใครยังเจอปัญหาว่ายังต้องอุ้มคอมตัวใหญ่ๆมามาซ่อมไหมอ่าตัวนี้ก็จะช่วยประหยัดพื้นที่บนโต๊ะทำงานลูกค้าไปได้นะครับเริ่มต้นเนี่ยสมัยก่อนที่ผมเอามาขายเนี่ยก็จะเป็นตัวไซส์แบบนี้ แค่นี้ก็ ลด ลด ความหนามาได้ครึ่งหนึ่งแล้วลูกค้าก็อุ้มมา service อุ้มมาทำอะไรสบายหน่อยนะครับ ทีนี้ล็อตนี้เนี่ยก็จะได้เป็นตัวเล็กลงไซส์เหลือแค่นี้เองแค่ฝ่ามือนี่เอง ใหญ่กว่าหน้าผมนิดเดียวเอง นะครับ ตัวนี้ สิบ ตัวนี้ลูกค้า จองเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลูกค้ามีโปรเจกต์ขยายออฟฟิศนะครับ แล้วก็เลยอยากจะหาคอมพิวเตอร์ให้พนักงานใช้นะครับ ก็สั่งไปทั้งหมด สิบ เครื่อง แล้วก็ทำการอัปเกรดมันไปในตัวนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดเป็น Ram สิบหก จิกได้นะครับ แล้วก็จับใส่ SSD นะครับ มันก็จะทำให้การใช้งานในปัจจุบันเนี่ย ลื่นขึ้นไม่ไม่ไม่อืดอาดนะครับ ต่อให้เป็นเครื่องรุ่นเก่าก็ตามนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถประหยัดเงินไปได้เยอะเลยในการในการขยายออฟฟิศใหม่นะครับ เขาต้องเพิ่มพนักงานประมาณ สิบ คน แล้วก็ใช้คอมประมาณ สิบ เครื่อง ตัวนี้ก็ ช่วยลด cost ค่าใช้จ่ายของบริษัทเขาได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาเคยใช้สินค้าที่ร้านแล้ว ค่อนข้างดีไม่มีปัญหานะครับ และและประหยัดเงินไปได้เยอะเลย แล้วก็ที่เราหยิบตัวไซส์นี้ให้ให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือพอมันเป็นเครื่องไซส์เล็กเนี่ยมันทำให้โต๊ะ ทำงานของลูกค้าเนี่ย มีพื้นที่ในการวางเอกสารวางอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานมากขึ้น นึกถึงสมัยก่อนที่เคสมันเป็นใหญ่ๆเนาะเราจะต้องวางใต้โต๊ะก็เกะกะขาใช่ไหมวางขาไม่สบาย จะวางข้างบนก็กินพื้นที่บนโต๊ะ ทำงานนะครับทำให้วางอุปกรณ์หรือว่าเอกสารเนี่ยมันมันติดไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ออฟฟิศเขาได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมรีวิวให้ดูว่าด้านรูปร่างหน้าตาเป็นไง รูปร่างก็ไซส์เล็กแค่นี้เองครับ เสียบสายไฟเมาส์คีย์บอร์ดใช้ได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีแจ็คหูฟังกับไมโครโฟนใช่ไหมใช่แจ็คหูฟังกับไมโครโฟนไว้วิดีโอคอลได้ใส่หูฟังอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ดี วี ดี ยังมีอยู่ นะครับ อ่านได้ write ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วล่ะเผื่อติดไว้งั้นๆแหละ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังจะมีเป็น ยู เอส บี สี่ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ เครื่องนี้เห็นเล็กอย่างนี้นะครับ มันสามารถต่อช่องสัญญาณเนี่ยได้ถึง สาม ช่องก็คือต่อจอได้ได้ สาม จอเลยนะครับสำหรับใครที่ออฟฟิศไหนที่ทำงานแบบหลายหลายหลายงานในในในครั้งเดียว เช่นจอหนึ่งเปิดหาข้อมูลนะครับ search ในอินเทอร์เน็ต อีกจอหนึ่งทำเป็นเอกสาร document นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ใน Windows สิบ เนี่ยใน หนึ่ง จอเนี่ยมันสามารถแบ่งครึ่งการทำงานได้แบบตารางค่อนข้างเป๊ะ สัดส่วนค่อนข้างดีเลยแหละ ก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยทำงาน พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันทำงานหลายๆงานในเวลาเดียวกันเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าได้ตัวนี้ไปเนี่ยใครที่ใช้จอเยอะๆเนี่ยก็สามารถ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีสายไฟแล้วก็ หูฟังได้อีกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สเปคเดิมๆเนี่ย จะเป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า นะครับ Ram แปด จิก แล้วก็ Hard Disk ธรรมดา ห้าร้อย จิก นะครับ มันก็ลง Windows สิบ อะไรได้ปกติแหละใช้งานไม่ได้ช้ามากนะครับ เฉพาะเคสตัวนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ตัวนี้ที่ลูกค้าออเดอร์เนี่ยคือเขาอัปเกรดเครื่องเพื่อให้พนักงานใช้ได้ smooth มากขึ้นนะครับ ยังไงก็ประหยัดกว่าประกอบใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าประกอบใหม่ตอนนี้ อย่างน้อยเนี่ยทั้งชุดก็ต้องมีสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง ชุดใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าถ้าต้องใช้พนักงาน สิบ คนเนี่ยต้องซื้อคอมให้พนักงาน สิบ ชุดเนี่ยก็คงเป็นเป็นจำนวนงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ หัวหน้าเขาเนี่ย คำนึงถึงว่างานเนี่ยมันเป็นงาน document ซะส่วนใหญ่ งานเอกสาร งานส่งเมลรับเมลอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะประหยัดลดต้นทุนตรงเนี้ยไปใส่ในอย่างอื่น เช่น ไปเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตให้ดีขึ้นนะครับ ไป อาจจะเพราะงานเนี่ยเอกสารเนี่ยมันเร็วช้าเนี่ยการการทำ document เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องสักเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับคนคีย์ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาอาจจะเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยไปอัปเกรดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต หรือไปอัปเกรดตัวปรินเตอร์อุปกรณ์เครื่องใช้ที่มันใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์ดีกว่า มันก็จะช่วยประหยัดงบค่าใช้จ่ายในการทำออฟฟิศทำเอกสารพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจอัปเกรดแรมกันดีกว่าตัวนี้ แล้วก็อัปเกรด เอส เอส ดี ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดฝาให้ดูว่าข้างในทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับ มาครับ ได้เวลามาอัปเกรดเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแรม แปด จิก สอง ตัวนะครับ รวมกันเป็น สิบหก นะครับ แล้วก็มี เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ จิก หนึ่ง ตัวนะครับ ที่เราจะทำใส่ให้ลูกค้า ตัวของเครื่อง Dell เนี่ยก็ ไม่มีอะไรก็มีน็อตตัวใหญ่ตัวนี้ คือพวกคอมแบรนด์พวกนี้เขาจะดีไซน์ออกมาให้แบบ ง่ายง่ายต่อการ service นะครับ แต่วัสดุของเขาทุกชิ้นเนี่ยคือผมต้องบอกว่า มันเขาเน้นคุณภาพ เพราะว่าตอนเบิกของใหม่เนี่ยซื้อใหม่แกะกล่องเนี่ยราคามันสูงมาก สูงกว่าคอมประกอบอีกประมาณเท่าตัวนึงเลย เพราะดูอย่างอย่างซิงค์ทองแดงเนี่ยเห็นไหมครับ คือเป็นคอมประกอบเนี่ยไม่มีให้นะครับ heat pipe ทองแดงแบบนี้มันระบายความร้อนได้ดีมาก แล้วก็พัดลมเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคอมแบรนด์พวกนี้สามารถเปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมการันตีได้เลยว่าสบายๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์ ชุดพวกนี้คือเขาวางแผนหรือว่าวาง เขาเขามีทีมวิศวะที่เขาคิดค้นมา คือเขาไม่ใช่แบบคิดมั่วๆซั่วๆนะครับ นี่ตรงนี้มีพัดลมระบายในเครื่องนะครับ มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ นี่ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ อันนี้เราก็จะจับใส่เป็น SSD นะครับ แล้วก็ตัวแรมเนี่ย ตัวแรมเนี่ย ถ้าเครื่องเล็กๆก็มี สอง สล็อต นะครับ ของเดิม แปดจิก สี่คูณสอง เราก็ถอดออก นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจับใส่ แปดจิก เข้าไป อ่า ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราทำการอัปเกรดแรม แล้วก็ใส่ SSD ไปที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ พอวางตั้งคู่กับคู่กับเคสธรรมดาเนี่ย อันนี้ อันนี้เคสที่ลูกค้าสั่งใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นคอมปกติที่เราเจอคอมประกอบทั่วๆไปเนี่ย เห็นไหม ไซส์แบบ ความใหญ่เนี่ย คนละไซส์กันเลย นั่นก็จะประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะ หรือบางที่เนี่ยเขาก็จะจับนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวลองลองมาเปิดดูกันว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ พอเป็น SSD แล้วก็ไม่ช้านะครับ เครื่องจะเปิดปิดค่อนข้างเร็วมาก ใช้เวลาที่เคยเฉลี่ยเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก สามสิบ วินาทีแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีแจ้งเตือนว่าเราเปลี่ยนแรม นะครับ เปลี่ยนแรม อัปเกรดแรม ปึ๊บ สวยๆแบบนี้ เครื่องเล็กๆแบบนี้ น่าจะถูกใจออฟฟิศยุคใหม่หลายๆที่นะครับ ตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ย ยังไม่ถึงผมนับเนี่ย ยังไม่ถึง สามสิบ วิดีเลยเนี่ย พร้อมใช้งานละนะครับ เป็น Windows สิบ ด้วย นี่ นี่คือเป็น สิบหก จิกนะครับ Core ไอ ห้า Gen สี่ นะครับ แล้วก็ Hard Disk เป็น SSD อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าอยากจะให้แบ่งหรือไม่แบ่งก็แล้วแต่ เพราะบางคนเนี่ยใช้ ใช้ตัวในเครื่องเนี่ยไม่ค่อยเก็บข้อมูลสักเท่าไหร่ เพราะว่าไปใช้พวก Google Drive หรือ OneDrive กันแล้วนะครับ เราก็จะมีลงเป็นโปรแกรมใช้งานทั่วไปนะครับ พวกชุด Office อินเทอร์เน็ต อะไรพวกนี้นะครับ ไลน์ นี่ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ถือว่า ถือว่าตอบโจทย์งานออฟฟิศได้พอสมควรนะครับ ก็ทีนี้ก็เหลือจอแล้วว่าเราจะจับคู่กับจอใหญ่แค่ไหนนะครับ เล็กใหญ่ยังไง จอเราทางร้านเราก็มีให้เลือกนะครับ ครับ สำหรับใครที่สนใจคอมพิวเตอร์ ใช้ทำงานออฟฟิศประมาณนี้นะครับ หรือกำลังมองหา คอมพิวเตอร์ที่กำลังจะเปิดสำนักงานใหม่ขยายออฟฟิศ เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ให้เสมียนให้งานเกี่ยวกับเอกสารงานอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มาใช้ดูตัวนี้ก็ได้ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ จะอัปเกรดอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวเราดูให้ รับรองว่า ประหยัดงบลูกค้าไปได้เยอะแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ ในฝ่ายออฟฟิศสายใช้งานนะครับ เราก็ยังมีเครื่องไว้รองรับลูกค้านะครับ ถ้าสมมติว่าตัว ตัวเล็กขายหมดแล้วเนี่ย ก็ยังมีตัวใหญ่ แต่ใหญ่กว่ากันไม่มาก ผม หาของให้ถูกใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิวตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้ ตัวนี้เล็กกว่าเดิมเยอะเลย นี่ไซส์ Mini แค่นี้เอง เล็กกว่าตัวนี้อีก อ่ะ เปรียบเทียบกัน ไอ้รุ่นพี่รุ่นน้อง เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะครับ ว่าตัวนี้คุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับ ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนใครที่สนใจคอมพิวเตอร์ Second Hand มือสองนะครับ สำหรับใช้ออฟฟิศใช้สำนักงานนะครับ ก็มา มาเลือกที่เราได้นะครับ มี มีหลายสเปค หลายโมเดลให้เลือกนะครับ ส่วนถ้าใครจะประกอบใหม่ก็แจ้งได้ครับ เราสามารถประกอบเครื่องตามงบลูกค้านะครับ จะเล่นเกมสายเล่นเกมสายใช้งานอะไรเรามีหมดนะครับ หน้าจอก็จะมีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ตั้งแต่เล็ก ยัน สามสิบสอง นิ้วแบบนี้เลยนะครับ สาย gaming นะครับ มีการ์ดจอทุกตัว รับรองประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะ ประหยัดเงินได้เยอะ เคสสวยๆแบบนี้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับ หรือใครจะซื้อไปทำกราฟิกก็เชิญครับ